สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เคส iPhone นะครับ เป็นของ 12 Pro Max และ 13 Pro Max ซึ่งเป็นยี่ห้อเป็นรุ่นที่ผมชอบใช้นะครับ เพราะใส่แล้วมันสวยดีนะฮะ เคสนี้มีชื่อยี่ห้อว่า LAUT นะครับ ซึ่งรุ่นจะเป็นรุ่น Crystal X กล่องนี้เป็นของ 13 Pro Max นะครับ เป็น Crystal X แบบ Clear นะครับ ส่วนอันนี้อันเก่านี้ผมใช้มาจะปีละ เป็น LAUT รุ่น Crystal X เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบสี Black นะครับ เป็นใส Clear Black เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูครับว่าสวยขนาดไหน แต่ก่อนอื่นมาดูความแตกต่างกันระหว่าง 2 รุ่นกันครับ ซึ่งจริงๆ สเปคมันควรจะเหมือนกันนะครับ ระหว่าง 12 Pro Max และ 13 Pro Max เพราะว่ามันเป็นเคสรุ่นเดียวกัน แต่มันไม่เหมือนครับ เรามาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหน อึ๊บ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบ Crystal Clear X นะครับ ข้อแตกต่างอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะฮะ คือขอบของตัว 12 อ่ะ มันจะโค้งมนครับ สังเกตนะครับว่ามันจะโค้ง ส่วนของ 13 อ่ะ มันจะเหลี่ยมเรียบไปเลยกับเครื่อง ซึ่งพอตรงนี้มันเปลี่ยนอ่ะ จากเดิมที่เคยโค้งมนมาเป็นแบบเหลี่ยมเรียบแทนก็คือมันทำให้ความสามารถในการตกน้อยลงครับ อย่างตัวเนี้ยของ 12 อ่ะ สามารถตกกันกระแทกได้ถึง 4 เมตรครับ ตัวนี้นะฮะ ได้ถึง 4 เมตร ส่วนตัวเนี้ยของ 13 support ตกกันกระแทกได้เพียง 1.2 เมตรเท่านั้น เพราะว่าขอบมันบางลงเยอะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกันหมด ข้างหลังนี้ก็จะเป็น tempered glass เหมือนกันครับ ข้อดีของ tempered glass ก็คือมันเป็นรอยยากครับ อันนี้ผมใช้มาเกือบปีแล้วฮะ มันยังแทบไม่เป็นรอยนะครับเนี่ย มีรอยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้อยอ่ะ น้อยกว่าพวกโพลีคาร์บอเนตหรือพลาสติกเยอะ อันนั้นใช้แบบไม่กี่เดือนก็รอยเต็มละ มันแข็งแล้วมันก็สวยเงางามครับ ส่วนน้ำหนักนี่เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่าหนักเท่ากันไหม เริ่มจากตัว 12 นะครับ 12 Pro Max Case LAUT 29.7 กรัมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้ล่ะ ของ 13 Pro Max จะหนัก 31.4 นะครับ ก็ถือว่าหนักกว่านิดหน่อยนิดเดียว ก็แทบไม่ค่อยรู้สึกนะฮะ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่กันดู อันนี้ 12 Pro Max ตัวที่จะใส่นะครับ เป็นสี Space Gray เอ๊ะ สีกาไฟ ส่วน อันนี้ 13 Pro Max เป็นสีทองนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ใส่แล้วนะครับ เปล่า พอใส่แล้ว สีดำกับ iPhone 12 สี กาไฟก็จะเงาเหมือนกระจกเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับพอข้างหลังมันเป็นสีเข้มอะแล้วมันเจอกระจกทับหน้าเข้าไปอะ มันก็ ให้ความรู้สึก เหมือนเป็นกระจกเงาเอาจริงๆเอาส่องหน้าได้เลยนะครับ เห็นชัดเลย ส่วน สีทองนะครับ อันนี้ 13 Pro Max ใส่ปุ๊บ ก็ ไม่ได้เงาแบบส่องหน้าได้นะครับ เพราะข้างในมันเป็นสีสว่าง แต่อันนี้ก็โชว์ ความเงาของเครื่องได้ดีครับ สีทอง เห็นขอบ ประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเลย ส่วนอันนี้ก็จะ นูนกว่ากล้องขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ นูนกว่ากล้องขึ้นมานิดนึง เพราะว่าอันนี้ผมเลนส์กล้องผมติดกันรอยไปแล้วด้วย ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ เป็นเคสที่ผมชอบยี่ห้อหนึ่งเลย เพราะว่าความสวยงามของมัน ความเงางามของมันนี่แหละ ส่วนเรื่องความจับถนัดมือนะครับ ระหว่าง ข้างๆมันมนๆกับ เคสที่ข้างๆเหลี่ยมๆ อันไหนจับถนัดมือกว่ากัน ส่วนตัวผมคิดว่า มนมน มนมนจับถนัดมือกว่านะฮะ แต่เวลาหยิบขึ้นมาจากโต๊ะอย่างเงี้ย เวลาหยิบขึ้นมาจากโต๊ะอะเหลี่ยมๆหยิบง่ายกว่า แต่เมื่อมันอยู่ในมือแล้วอะ มนมนจับถนัดมือกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสีย ของแต่ละแบบแล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรละ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ